AUDI FAMILY
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง AUDI FAMILY นะคะ อ้าวถุงเท้าไปไหน
อยู่ในกระเป๋า
ทำไมไม่ใส่ถุงเท้า
เพราะว่าเรียนเราค่ะต้องถอดรอง
ออดี้ไปรำมาใช่ไหมคะต้องถอดรองเท้านะคะ เดี๋ยววันนี้คุณแม่จะพาออดี้เข้าเซเว่นนะคะ ซื้อน้ำซื้อขนมไปดูน้ำกันเลย อ้าว แม่ให้ดูอะไรคะ นี่ออดี้ตรงนี้เขาลดราคาด้วยนะเฮ้ยออดี้ ทุกคน
เฮ้ยฮัลโหลบัน
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่เป็นที่สแตมป์
มันไม่ใช่รถราคา
ออดี้นี่อะไรอ่ะ อุ้ยสวยเนาะดูดิมีเล็บด้วยอ่ะ เซเว่นนี้เป็นเซเว่นที่แม่แหม่มชอบมานะของมันเยอะมาก ไหนออดี้มาดูตรงนี้ดิ
จัดไหมจัด
จัดอะไรคะ จัดอันไหน
จัดเสีย
จัดอันไหน
จัดเสีย
ให้อันเดียวให้อันเดียวอ่ะ
คนมัน
อันนี้มา12 บาทถูกดิ เป็นสติกเกอร์
สีโอ้ยนี่มันเขียว
อุ้ย เล็บมีหลายสีเลยดูสิ
อันนี้แหละ
ไม่เอาไม่เอาหรอกเอาของกินดีกว่าเล็บมันกินไม่ได้ อันนี้น่าจะมีขนมด้วยไหมคะ มีไหมเอาดีว่ามันมีขนมด้วยเดี๋ยวเราไปแกะกัน ไป วันนั้นเอาดีเข้าเซเว่นนี้เอาดีเจอไอ้นี่ด้วยใช่ไหม
อ๋อขนมแม่
อะไรนะ แคร์แบร์แต่ว่าป้าเมย์ไม่ให้ซื้อนะทุกคนน่าสงสารมาก ได้ยางน้ำเอาน้ำอะไรคะ อุ๊ยไม่เอากินเป๊ปซี่หรอ มันปวดท้องไหมอะ เอาน้ำอะไร กินอะไรไม่มีประโยชน์เลยนะคะออดี้อะ ไปอีกอย่างนึงเอาอะไร เอาอะไรคะ
ใส่ตะกร้า
ต้องใส่ตะกร้าด้วยอ่ะไปใส่ตะกร้า นี่มาโซนช็อกโกแลตที่เราเจอไอ้นี่เผื่อมันจะเจอ Care Bear นะ
ใช่ขอให้ปีเลย
อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ย
ตรงนี้ก็
คุณแม่แต่มันไม่มีแค่
มีไหมลูก Care Bear ดูข้างล่างสิเฮ้ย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 บาร์บี้ เฮ้ย มันคืออะไร อุ๊ยอันนี้เป็นแหวนบาร์บี้ มาดูขนมตรงนี้มา หนูเอาอะไร ได้ยังคะ
ขอโทษนะคะ
ได้ยัง
ฉันหลอก
ของเยอะนะคะที่นี่
ใจมันจะเผ็ดกันแค่ไหนกันเชียว
ดีเจ้าเหรอมันคืออะไรคะ ไหนแม่ขอดูหน่อย
39 บาท
มันคืออะไรอ่ะ
มันจะเผ็ดแค่ไหนกันเชียว
มันคืออะไร
มันคือพริกค่ะ
ไม่เอาออดี้ออดี้กินได้เหรอ
ลูกอมพริกค่ะ
ออดี้กินได้เหรอ
กินได้
ซื้อแล้วต้องกินให้ได้นะไหนราคาเท่าไหร่ให้แม่ดูก่อน
ราคา39 บาท
โอ้ย39มันแพงไป ไม่เอาหรอกไม่ต้องให้คุณแม่
แล้วอันนี้ไม่อันที่เห็นคุณแม่ไม่มีอะไร
คุณแม่มีแล้วค่ะมีไข่ที่บ้านค่ะคุณแม่ไม่เอา
อันนี้จะให้นี้
ไม่เอาคุณแม่มีขนมปังแล้ว ออดี้ได้ของตัวเองหรือยังเหอะเร็วๆไหนดูที่สาหร่ายเหรอเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้แม่จะให้พี่โต้งนะกินเอง
กินเองเหรอ
โอเค39 บาท
จะเอาเหรอ ไหน นี่หรือเปล่าที่พี่เอากัสบอกว่าไม่เผ็ดอ่ะ
อันนี้คือตอก เรา แต่นี้มีตอมโตกีด้วย แต่มันไม่เผ็ดเป็นชีส
เราก็เอาไปจ่ายตังค์ไปเวฟไป ได้อะไรบ้างคะโอ้ได้ของกินแบบว่าเหมือนกินกับข้าวเลยใช่ไหมคะไม่ใช่ของกินเล่นนะคะดีมาก อันนี้ดีมาก ไม่มีขนมเลยนะค่อยไปกินขนมปังกับนูเทลล่าเนาะโอเคปะแล้วก็มีนมอยู่ช็อกโกแลตไปจ่ายตังค์ ตอนนี้ออดี้ก็ได้ของครบแล้วนะคะแต่ว่าแม่แหม่มจะไปกินไส้กรอกด้วยจะไปซื้อไส้กรอกให้พี่โตด้วยนะคะมาออดี้ปิดคลิปก่อนนะคะใคร
คุณแม่คุณแม่ อันนี้ไปกินตรงนู้นก่อนไหม
ไม่กลับบ้านแล้ว ปิดคลิปดีกว่ามาใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง AUDI FAMILY ด้วยนะคะบ๊ายบาย